สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Football World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเรามาพูดกันถึงเรื่องราวของเนย์ม่าร์กับ เปแอสเช กันดีกว่านั่นเอง ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้เนี่ยจะมีสื่อหลายสื่อเลยนะครับผมกำลังลงข่าวตีความกันอย่างหนักหน่วง ว่าเนย์ม่าร์นะครับผมดูจะไม่ได้อยู่ในระบบการเล่นของกุนซือคนใหม่อย่างตัวของคริสตอฟ กันติเย่ที่จะเข้ามาคุมบังเหียนของปารีสแซงต์แชร์กแมงและทำให้ทีมเนี่ยต้องการจะปล่อยตัวของเขาออกไป ซึ่งเนย์ม่าร์เองเนี่ยแม้ว่าจะเป็นนักเตะคนสำคัญของทีมมากๆนะครับ แต่ก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่ารับค่าเหนื่อยแพงหูฉี่เลยนั่นเองนะครับผมตัวของเนย์ม่าร์เองเนี่ยนะครับย้ายมาปารีสจาก Barcelona ในฐานะนักบอลที่มีค่าตัวแพงที่สุดในโลกนั่นเองนะครับถ้าคิดเป็นเงินปอนด์เนี่ยนะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้านปอนด์ซึ่งหลายๆคนอาจจะบอกมัน สองร้อย กว่าล้านไม่ใช่หรอ สองร้อย กว่าล้านนั่นในหลักยูโรนะครับถ้าเป็นหลักปอนด์เนี่ยจะเท่ากับประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ล้าน หรือว่าประมาณ แปดพัน กว่าล้านเกือบ เก้าพัน ล้านเลย แปดพันเจ็ดร้อย ล้านนะครับก็แพงสุดๆไปเลย ทีนี้เองเนี่ยนะครับผมเมื่อเนย์ม่าร์เองอะได้รับค่าเหนื่อยเยอะเนี่ยแน่นอนแฟนๆก็ต้องคาดหวังจากเขาอยู่แล้วนะครับแต่กลายเป็นว่าเนย์ม่าร์เองเนี่ยแม้ว่าจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมก็จริงนะครับผมแต่เขาก็ประสบปัญหาอาการบาดเจ็บเนี่ยอยู่หลายครั้งหลายคราวนะครับเนย์ม่าร์เองเนี่ยถามว่าเล่นดีไหมตอบเลยว่าเล่นดีเล่นเก่งมากๆแต่มันคุ้มกับราคาที่จ่ายไปไหมเนี่ยหรือว่าคุ้มกับค่าเหนื่อยไหมคือถ้าจ่ายค่าเหนื่อยเท่ากันเนี่ยอาจจะได้นักเตะที่เก่งพอๆกับเขาหรือว่าทำเกมได้เท่าเขาเนี่ยถึงสองคนเลยเนย์ม่าร์เองเนี่ยมีคะแนนความดังหรือว่าความเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ค่อนข้างเยอะถูกไหมมันมีนักเตะอีกหลายหลายคนที่ไม่ต้องเป็นแบบนั้นนะครับทำให้เรียกได้ว่านะครับผมปารีสเองเนี่ยพอเปลี่ยนกุนซือใหม่เนย์ม่าร์ก็อาจจะไม่ได้อยู่ในการทำแผนที่เขาต้องการแล้วก็เลยมีข่าวว่าจะขายออกมาแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยการจะขายออกมานะครับผมก็ต้องขายออกไปในราคาที่มันเหมาะสมด้วย ซึ่งทีนี้เองเนี่ยก็ได้มีไม่กี่ทีมหรอกนะครับที่สามารถมีปัญญาจะจ่ายให้กับเนย์ม่าร์ได้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องค่าเหนื่อยหรืออะไรก็ตาม โดยจากข่าวใหม่ล่าสุดนี้นะครับผมก็ดูเหมือนว่าจะมี สาม ทีมเท่านั้นนะครับในพรีเมียร์ลีกเนี่ยที่พอจะมีความสามารถในการเซ็นเนย์ม่าร์มาได้ เพราะว่าหนึ่งเลยเรื่องค่าเหนื่อยที่แพงมากๆ แล้วก็บางทีมเนี่ยถึงแม้ว่าจะมีตังค์อ่ะก็ไม่ได้อยากจะจ่ายค่าเหนื่อยแพงขนาดนี้ แล้วก็เสริมทัพทีมไปครบเรียบร้อยแล้ว อย่างตัวของแมนซิตี้เองเนี่ยก็น่าจะไม่ได้ต้องการเนย์ม่าร์เท่าไหร่ มาดูกันดีกว่านะครับว่า สาม ทีมที่สามารถเซ็นเนย์ม่าร์ไปได้เนี่ยดูจะมีใครกันบ้าง ก็เรียกได้ว่าหนึ่งเลยนะครับผมปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะครับแมนยูของเรานั่นเองนะครับผมจากนั้นเองทีมที่สอง Chelsea นะครับก็เรียกได้ว่าเพิ่งเปลี่ยนเจ้าของใหม่ก็คงต้องหาซูเปอร์สตาร์มาหน่อยแหละ ล่าสุดก็มีข่าวกับโรนัลโดด้วยนะครับแต่แฟนๆก็ออกมาเตือนว่าอย่าย้ายไป Chelsea นะแล้วก็เรียกได้ว่าต่อจากแมนยูและ Chelsea เนี่ยก็คงจะเป็นทีมเศรษฐีใหม่อย่างนิวคาสเซิลนั่นเองนะครับสาลิกาดงนะครับผมโดยค่าเหนื่อยเนี่ยคิดว่าเนย์ม่าร์เนี่ยอาจจะเรียกแพงมากๆถึงขั้น ปดแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์เลย แต่ผมคิดว่าในการที่จะมาจริงๆเนี่ยนะครับผมก็คงจะต้องมีการต่อรองมีการเจรจาอะไรกันมากกว่านี้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเองเนี่ยถ้าเกิดหาราคาไม่ได้อะเนย์ม่าร์กะจะอยู่ต่อและตัวของเขาเองก็ยังมีออปชั่นในการต่อสัญญาไปถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด อีกด้วย ไม่แน่ว่าอาจจะหาทางให้อยู่ต่อได้อะไรแบบนี้นะครับ แต่จากแหล่งข่าวตอนนี้เองเนี่ยก็ดูจะมีแหล่งข่าวว่าจะขายอยู่มากเลยนะ อันนี้ก็คงต้องรอดูกัน ท่านผู้ชมคิดว่าถ้าเนย์ม่าร์เองเนี่ยไม่ได้เล่นให้กับปารีสอะตัวของเขานะครับผมเหมาะกับการไปเล่นที่ไหนดีนะครับ ที่ไหนเองเหมาะจะเป็นสโมสรที่เข้ากับสไตล์ของเขา เนย์ม่าร์เองเนี่ยก็สายเล่นท่าถูกไหมแต่เดี๋ยวนี้เองเนี่ยก็ดูจะเล่นน้อยลงแล้วก็ทำเกมได้มากขึ้นนะครับ ดูเป็นผู้เล่นที่โตขึ้น mature มากขึ้นนะ ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงเขายังไหวอยู่ไหม เขายังคุ้มค่าเหนื่อยอยู่ไหมเนี่ยก็คอมเมนต์บอกกันมาได้สำหรับผมเองเนี่ยเนย์ม่าร์เก่งนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่คุ้มค่าเหนื่อยที่จ่ายไป มันมีค่าเหนื่อยแบบความเป็นซูเปอร์สตาร์เยอะ ค่าเหนื่อยความสามารถมันอาจจะเป็นแค่ครึ่งหนึ่งก็ได้ถูกไหมนักเตะที่เก่งระดับนี้เนี่ยได้ค่าเหนื่อยครึ่งหนึ่งของเนย์ม่าร์ก็มีเยอะแยะไปนะครับ ก็เดี๋ยวคงต้องรอดูกันว่าอนาคตของเขาจะเป็นเช่นไร ทุกคนคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ยังไงในวันนี้หมดเวลาลงแล้ว กระผมขอลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้า บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกคนมีความสุขกับการดูรายการ Football World นะครับ